สวัสดีครับ นิว yellowhead นะครับ และคลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิป สิบ เลโก้ประทับใจ yellowhead สองพันยี่สิบสี่ ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมเป็นธรรมเนียมของทุกปีอีกแล้วนะครับที่เราจะมาสรุป สิบ เลโก้ประทับใจกันนะครับซึ่งกติกาก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คือจะเป็นเลโก้ที่ผมซื้อเท่านั้น แล้วก็จะเป็นเลโก้ที่ผมขอใช้คำว่าประทับใจนะครับอาจจะไม่ได้แปลว่าดีที่สุดหรือชิ้นส่วนเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับเป็นอันที่ผมซื้อแล้วเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเค happy ประทับใจกับมันนะครับก็มาสรุปรวมให้ฟังนะครับ ซึ่ง สิบ อันดับเนี่ยไม่ได้เป็นการให้คะแนนหรือเรียงตามอะไรนะครับผมก็คือใช้คำว่า random แล้วก็มาสรุปให้ดู ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผมซื้อเลโก้มาสะสมเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเน้นไปทางที่แบบบางทีซื้อเอา part หรือซื้อเอามาทำ MOC เอาไปโชว์ซะมากกว่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเก็บพวกมาเวลเป็นหลักนะครับ อาจจะดูมีมาเวลเยอะหน่อย แต่ว่าก็จะมีตัวอื่นที่แบบเก็บเข้ามาบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันเนาะว่า สิบ ตัวที่เราเลือกมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกัน ตัวแรกครับผมกับตัวนี้ฮะ Lego ทรี in วัน Retro Camera รหัส สามหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด ครับผม คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ก็ชอบพวกกล้องอยู่แล้ว แล้วก็ถ่ายรูปอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าถูกจริตกับตัวนี้เป็นพิเศษนะครับผม ด้วยราคาที่ถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยออกมาเป็นพวกแนวเรโทรนะครับ มันก็ดูแบบสวยดี เอามาเป็น prop ถ่ายรูปเล่นได้ด้วย ใครที่แบบว่าเป็นสายกล้องสายชอบเล่นกล้องหรือสายกล้องเก่าเนี่ยจริงๆผมว่าตัวนี้เนี่ยควรมีไว้นะครับผม แล้วก็ด้วยลูกเล่นที่หลาย ๆ อย่างใส่มาเนี่ยมันคล้ายๆกล้องจริงมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหมุนกรอฟิล์มต่าง ๆ นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เปิดได้นะครับ แล้วก็แบบใส่ฟิล์มเข้าไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยดีมาก ๆ นะครับ รวมถึงแบบเอ้ยมีสายคล้องด้วย อันนี้สายคล้องอะสวยนะครับ แล้วก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้ ด้วยรูปทรงต่าง ๆ เนี่ยดูเหมือนกล้องเรโทรมาก ๆ นะครับ ก็เลยแบบค่อนข้างประทับใจมันเป็นพิเศษนะครับ และอีกทีเด็ดหนึ่งเลยนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยมันต่อได้ถึง สาม แบบ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบกล้องจริง ๆ เนี่ยอ่าแค่แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเนี่ยก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ส่วนแบบที่สองเนี่ยจะเป็นตัว Handycam นะครับผมก็เป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยต้องซื้อเบิ้ลสองกล่องนะครับถ้าเราอยากจะได้ทั้งแบบตัวกล้องฟิล์มด้วยแล้วก็ตัวกล้อง Handycam ด้วยนะครับซึ่งผมก็เบิ้ลมาสองกล่องเหมือนกัน ก็เลยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างประทับใจเป็นพิเศษครับผม ตัวถัดมาครับผมยังอยู่กับกล้องอีกเหมือนกันนะฮะปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีของ เลโก้กล้องเลยก็ว่าได้นะครับออกมา สอง ตัวเลยนะฮะตัวที่สองนะครับก็คือ Lego Idea Polaroid Camera One Step ครับผมรหัส สองหนึ่งสามสี่ห้า ครับผมนี่ตัวนี้นะครับพอดีผมหากล่องไม่เจอแล้วก็เลยแบบเออเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะว่ากล่องมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ต้องพูดเยอะมากนะครับสำหรับสายกล้องสายถ่ายรูปต่างๆเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องมีพอๆกับตัวที่แล้วเลยนะครับด้วยสเกลเนี่ยจริงๆถือว่าใกล้เคียงกับตัวของจริงมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำได้สวยมากๆนะตัว body เนี่ยคือแทบจะเรียบหมดเลยนะครับมีตัว stud จริงๆโผล่ด้านหลังนิดเดียวเองคือด้วยขนาดด้วยรูปทรงเนี่ยอย่างที่บอกครับเป็น prop ถ่ายรูปนี่คือดีมากๆเป็นของแต่งห้องเอาไปแต่งตู้โชว์โต๊ะทำงานนู่นนี่นั่นคือดีมากๆแล้วก็ที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับคือตัวกล้องเนี่ยมันมาพร้อมกับกล่องใส่ฟิล์มด้วยครับนี่กล่องใส่ฟิล์มนะครับหน้าตาประมาณนี้ นะฮะซึ่งในนี้นะครับมันจะให้เป็นเหมือนกับรูปที่เราถ่ายมาแล้วนะครับผมซึ่งมีทั้งหมดสามรูปด้วยกันนะฮะแล้วก็ลูกเล่นเด็ดสำคัญเลยนะครับคือกล้องตัวนี้สามารถกดปุ๊บเนี่ยแล้วรูปสามารถออกมาจากด้านหน้าได้จริงๆเหมือนกล้องจริงๆเลยนะครับคือเจ๋งมากๆนะฮะเนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็ด้วยดีไซน์ต่างๆที่เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนของจริงเลยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยประทับใจมากๆแล้วก็ชอบมากๆด้วยนะครับอันนี้นี่แทบจะซื้อแบบช่วงแรกๆที่มันออกเลยนะฮะเอออันนี้เจ๋งจริงเจ๋งมากๆนะครับ ตัวถัดมานะครับกับตัว Lego War Machine รหัส เจ็ดหกสองเจ็ดเจ็ด ครับผม ก็เหมือนที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าผมเก็บพวก Marvel เป็นหลัก คือถ้าใครแบบติดตามทางเพจอยู่ก็จะพอรู้นะฮะว่าผมเนี่ยจะเก็บแล้วก็เล่นพวกตัวอ่า Mech Armor เป็นหลักนะครับผมรวมถึง Marvel Mech Armor ด้วย ตัวนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สายเกราะเหล็กเนี่ยน่าจะ happy กันมากๆนะครับกับตัวอ่า War Machine Mech นะครับผม เพราะว่านี่น่าจะเป็นตัวแรกเลยที่เขาเปลี่ยนจากทำตัว Iron Man เนี่ยมาเป็นตัว War Machine ซึ่งดีไซน์เนี่ยถ้าไม่นับเรื่องจุดขยับนะ ผมถือว่าทำได้สวยแล้วก็ดูค่อนข้างเท่เลยแหละ ดูแบบแข็งแรงดี นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยราคาที่ถือว่าโอเคไม่สูงมากนะครับ สามารถเอาไปทำ MOC เล่นได้แบบสนุกมากๆ ซึ่งผมก็เอาไปทำ MOC เล่นตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ก็โดยหลักๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ต่อสนุก แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตว่าเขามีรูปแบบการประกอบของส่วนขาเนี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยส่วนขาของพวก Mech Armor ต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นประกอบกันแค่ด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยมันจะโล้นๆนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยเขามีการพยายามใช้ตัว bracket นะครับ แล้วก็เติม detail ตรงส่วนด้านหน้าของขาเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วย คือมันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็มันดูสวยขึ้นนะครับ ดูเต็มขึ้นด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยเราจะได้เห็นจากตัวอ่า Mech Armor ของปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ที่กำลังจะมาก็จะมีตัว Spider-Man กับตัว Iron Man นะครับ ถ้าเราไปสังเกตตรงขาเนี่ยมันจะมีตรงนี้คล้ายๆกันเลย รวมถึงตัวนี้นะครับ เรายังจะได้ตัว minifig ของตัว War Machine น่ะเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ และอีกทีเด็ดเลยก็คือตัว minifig ตัวนี้เนี่ยมันเปิดหน้ากากได้นะครับ ซึ่งตัว Iron Man ตัวก่อนๆเนี่ยบางทีมันเปิดไม่ได้นะฮะ เออ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยออกมาประทับใจแล้วก็ happy มากๆ คือไม่ว่าจะแบบซื้อมาเก็บเป็น original แบบนี้ หรือว่าจะซื้อแบบเอาไป MOC เล่นเองอย่างเงี้ยฮะ ก็ถือว่าแบบโอเคมากๆนะครับผม อ่ะ ตัวถัดมานะครับ ยังอยู่กับ Iron Man นะครับผมกับกล่องนี้ฮะ Iron Man กับ Iron Legion นะครับผมรหัส เจ็ดหกสองแปดแปด นะครับผมกล่องนี้ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็ผมก็เคยทำรีวิวเอาไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมสามารถไปกดดูได้ในช่องนะฮะกล่องนี้เนี่ยจริงๆเรื่องความประทับใจเนี่ยผมน่าจะเคยพูดไปตอนที่อยู่ในคลิปแล้วแหละแต่ว่าจะมาเล่าใหม่อีกทีแล้วกันนะคือตัวนี้เนี่ยถ้าเอาง่ายๆสั้นๆเลยนะครับคือเราซื้อมาเนี่ยยังไงเราก็เน้นเอาตัว minifig เป็นหลักอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่เก็บพวก minifig Iron Man เนี่ยคือตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะ friendly กับคนที่เพิ่งมาตามเก็บใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไปตามเก็บตัวเก่าไม่ไหวมันหายากหรือมันราคาสูงไปอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ากล่องนี้เนี่ยมันราคาอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยมันได้ Iron Legion ถึงสองตัวเลยนะครับแล้วก็ตัว Mark สี่สิบสามที่เป็นพิมพ์ใหม่แบบใหม่เนี่ยอีกหนึ่งตัวด้วยคือมันคุ้มมากๆเพราะว่าตัว Iron Legion ตัวเก่าเนี่ยราคาหนึ่งตัวที่เป็นแบบสวยๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณแปดร้อยถึง พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยอ่ะอาจจะดูสูงไปหน่อยสำหรับคนที่มาตามเก็บทีหลัง นะครับผมก็มันเหมือนเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ทำให้คนที่มาเก็บที่หลังไม่ต้องเจ็บตัวมาก ถือว่าสำหรับคนเก็บ minifig เนี่ย happy เลยนะครับก็เลยประทับใจตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็น Iron Man อยู่ดีนะฮะกับกล่องนี้ครับผม Iron Man กับ The Hulk นะครับรหัส เจ็ดหกสองแปดเจ็ด นะครับผมนี่กล่องนี้หลักๆเลยนะครับคือมันเป็นสี่บวกก็จริงแหละแต่ว่าเหตุผลที่ผมค่อนข้างประทับใจมันอยู่นะฮะก็คล้ายๆกับตัวที่แล้วนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นมิตรกับคนที่อยากจะเก็บตัว Iron Man ที่เป็น minifigure นะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยออกเวอร์ชั่นสี่บวกที่มี Iron Man ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะเหมือนกันทุกอย่างเลยออกมาแล้วรอบหนึ่งนะครับจะเป็นตัวที่มันมาคู่กับธานอสซึ่งกล่องนั้นนะจริงๆแล้วว่าราคามันถือว่าค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้นะครับตัวนี้เนี่ยพอออกเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าราคาเนี่ยมันเบาลงมาหน่อยและที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยตัว Iron Man เนี่ยมีผมมาให้เปลี่ยนนะครับผมซึ่งกล่องเดิมเนี่ยมันไม่มีนะครับคือตรงนี้สามารถที่แบบเปลี่ยนเป็นหัวโทนี่แล้วก็เป็นใส่แบบผมธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็กล่องนี้เนี่ยได้ตัว minifigure Hulk มาด้วยแต่ถ้าอันนี้ใครไม่ชอบก็ก็ข้ามไปได้แต่ถ้าใครจะเก็บพวก Iron Man เป็นหลักเนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับผมส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับคือกล่องนี้มันจะเป็นตัวมอไซค์ของ Iron Man นะครับแล้วก็เป็นตัวฉากของ The Hulk นะครับผมซึ่งตัวฉากเนี่ยมันก็มีลูกเล่นสามารถที่แบบเอ่อพอกดสวิตช์ปุ๊บก็ฉากก็จะระเบิดออกแตกออกอะไรอย่างนี้ได้ส่วนมอไซค์ของ Iron Man เนี่ยอ่าถ้าใครเก็บพวก Marvel ที่เป็นแก๊งมอไซค์อยู่แล้วเนี่ยจริงๆตัวนี้ถ้าไม่ติดอะไรก็เอาไปวางรวมกันก็ดูเป็นแก๊งดีนะครับผมก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าตัวมันจะดูใหญ่ไปหน่อยก็ตามนะฮะอันนี้ก็มันก็จะทรงๆประมาณนี้นะครับผมและอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ผมยังรู้สึกว่า happy กับตัวนี้นะครับคือสมมุติว่าถ้าคุณไม่ได้เก็บมอไซค์นะฮะจะเอา part มาเล่นเนี่ยคือมันจะได้ชิ้น print part มาชิ้นหนึ่งครับที่อ่ามันจะเป็นตัวลาย Arc Reactor นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใคร MOC เก่งๆเนี่ยสามารถเอาชิ้นนี้เนี่ยไป MOC เป็นชิ้นหน้าอกได้นะครับอย่างนี้ผมทำให้ดูนะฮะเราสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่ตัวหน้าอกของ Hulkbuster ได้นะครับมันก็จะดูดีขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ถือว่าประทับใจกล่องนี้นะครับผม ตัวถัดมานะครับพักจากพวก Marvel กันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็คือ Lego Bricktober ของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมนี่อ่า Bricktober เนี่ยเผื่อใครอาจจะไม่ทันแล้วก็อาจจะไม่รู้นะครับผมจริงๆ Bricktober เนี่ยมันคือของแถมที่จะแถมในช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็จะมีทั้งแถมจากทางช็อปเองหรือจาก Toy R Us เองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือซื้อครบยอดปุ๊บก็ได้ ซึ่งรอบนี้เนี่ยมันจะมาในรูปแบบของร้านขายของขนาดเล็กนะครับนี่นะฮะซึ่งเซตหนึ่งมันมี สี่ ตัวนะครับแต่ว่าผมชอบจริงๆเนี่ยแค่ สอง ตัวก็คือตัวป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็ตัวร้านแฮมเบอร์เกอร์ นะครับ หลักๆเลยที่ชอบนะครับเพราะว่า หนึ่งมันสวยแล้วก็น่ารักแล้วก็มันก็เล็กดี แต่ว่าเออรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันถือว่าก็ทำได้โอเคนะครับมี minifig มาให้ด้วย ซึ่งตัว minifig เองเนี่ยมันก็มีของมาให้เปลี่ยนด้วยนะคือมันมีผมมาให้เปลี่ยนประมาณแบบถ้ารวมจากของที่ใส่อยู่ก็จะประมาณ สาม ชิ้นนะครับอย่างตัวแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันก็มีผมมาให้เปลี่ยนอีก สอง อันเหมือนกันนะครับผมเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้นะฮะแล้วก็ชอบตรงที่หน้าร้านเนี่ยมันมีพื้นโมเสกที่เป็นลายแบบขาวแดงสลับกันนะครับมันให้อารมณ์แบบเป็นร้านอเมริกันสไตล์ดี นะครับผมอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่ชอบจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบตัว ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับที่เราจะได้ตัว minifig ที่เป็นชุดพ่อครัวมานะครับผมเอออันนี้สวยดีนะครับชอบชอบน่ารักนะฮะก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ประทับใจคู่นี้นะครับผม ตัวถัดมานะครับกับตัว LEGO Creator นะครับรหัส สามหนึ่งหนึ่งสี่ห้า นะครับเจ้าตัวมังกรแดงตัวนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะเป็นปีมังกรนะครับมันก็เลยมีอะไรที่เกี่ยวกับมังกรเนี่ยออกมาซึ่งตัวนี้นะครับที่ผมประทับใจนะฮะบอกเลยว่าหนึ่งคือเรื่องราคาที่ยิ่งถ้าใครไปได้ช่วงเซลล์เนี่ยโอ้โหราคาแบบสองร้อยกว่าๆไม่เกินสามร้อยคือดีมากอ่าหลักๆเลยเนี่ยคือชอบความที่มันมีชิ้นส่วนที่เป็นพวกจอยข้อต่อต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับความมันหลักๆเลยนะคือไม่ใช่ต่อตามแบบครับความมันหลักๆเลยคือกล่องเนี้ยผมเห็นในเน็ตเนี่ยเอาไปทำพวก alternate build กันอะโคตรสนุกและส่วนใหญ่นะก็คือเอาไปต่อเป็นพวกหุ่นยนต์อะไรเงี้ยบางคนแปลงร่างได้ด้วยคือแบบโหเวอร์วังมากก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับซึ่งผมเองก็เอาไป alternate build เหมือนกันนะฮะเลยได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมต่อให้มันเป็นเหมือนกับนักยิงธนูนะครับหรือหุ่นยนต์ยิงธนูอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ก็เนี่ยแหละครับมันเป็นความสนุกของเจ้ากล่องนี้นะครับที่โอเคมีชิ้นส่วนพวกจอยเยอะแล้วก็มีชิ้นส่วนสีแดงอะไรที่น่าเอาไปใช้อีกเยอะมากๆนะครับหรือใครแบบจะซื้อเอาไป MOC ทำอย่างอื่นเฉยๆก็ได้เหมือนกันนะฮะก็ถือเป็นกล่องที่ประทับใจแล้วก็ enjoy สนุกดีนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะฮะ กล่องถัดมานะครับยังอยู่กับมังกรเหมือนเดิมนะครับผมกล่องนี้นะครับก็คือ LEGO จี ดับเบิลยู พี สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง Year of Dragon ครับผมนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมขอเรียกว่าเป็น จี ดับเบิลยู พี ประจำปีนักษัตรละกันนะครับผมเพราะว่ามันก็จะออกมาในแต่ละปีนะครับซึ่งปีก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นกระต่ายเป็นเสือนะครับอ่ะปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีของมังกรนะครับก็เลยออกเป็นมังกรมานะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมันออกแนวอ่ำมังกรที่มีความเป็นจีนแล้วก็ผสมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่เป็นน้องมังกรสี่ขานะครับตัวเล็กๆคือหลักๆเลยนะผมชอบสีมันนะครับมีการใช้สีที่แบบเป็นสีเอ่อผมเรียกสี turquoise นะครับเป็น bright orange yellow ต่างๆนะครับคือสีมันสดมันค่อนข้างสวยน่ารักตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สีแล้วก็รูปทรงต่างๆเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับตัวใหญ่ที่จะต่อโชว์หน้าช็อปที่ปกติแล้วพี่อาร์ตจะเป็นคนต่อนะครับผมเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวนั้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออค่อนข้าง happy กับมันนะครับแล้วก็ชอบลูกเล่นในการที่เขาเลือกใช้ชิ้นส่วนนะครับอย่างถ้าเราดูสังเกตข้างบนเนี่ยเขาจะใช้ตัวแซกโซโฟนอ่าสองตัวนะครับมาแทนเขานะครับเออเจ๋งดีเจ๋งดีจริงๆเอาไปเข้าเซตกับพวกจีนๆทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่า work ดีก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างประทับใจ นะฮะ กล่องถัดมานะครับขอกลับมาที่ฝั่งมาเวลกันนิดนึงนะครับผมกับกล่องนี้ฮะตัว Spider-Man นะครับผมรหัส เจ็ดหกสองแปดห้า นะครับผมตัว Spider-Man Mask นะครับผมนี่หน้ากาก Spider-Man นั่นเองนะฮะเหตุผลที่ประทับใจหลักๆเลยนะครับก็คือมันสวยครับคือรู้สึกว่ามันดูมีความเป็นแบบ Spider-Man ที่ดูไม่เหลี่ยมอ่ะเออมันดูกลมดูสวยดี นะครับผมแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยคือชอบชิ้นลูกตานะครับเนี่ยชิ้นลูกตาตรงนี้นะฮะ คือรู้สึกว่าเออเขาทำได้แบบ shape เนียนแล้วก็สวยมากนะครับอ่ามีชิ้นสกรีนที่ค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีชิ้นสติกเกอร์ที่ก็เยอะพอๆกันเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยโดยรวมเนี่ยคือถือว่ามันสวยมากๆนะครับแล้วก็ใครที่เก็บพวก helmet อยู่แล้วเนี่ยก็ควรจะมีเอาไว้ ยิ่งใครที่แบบมีตั้งแต่แบบเวนอมคานาชอะไรพวกนี้นะครับก็ควรมีสไปเดอร์แมนไปอยู่ด้วยมากๆนะครับผมยังเสียดายเลยที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เก็บตัวเวนอมไว้นะครับตอนนี้ราคาไปไกลมากนะฮะพอเอาไปวางรวมแก๊งกับแบบถุงมือ Infinity นะครับทั้งหัวไอรอนแมนหัว Star-Lord นะครับคือเวลาเข้าเซตกันแล้วเนี่ยมันดูแบบโอ้โหทรงพลังมากๆโดยรวมแล้วถือว่าสวยแล้วก็โอเคก็เลยจะค่อนข้างประทับใจเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ และอย่างสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นตัวหนังสือตัว Lego Marvel นะครับ Character Encyclopedia นะครับผมเล่มนี้นะฮะก็คือเล่มนี้นะครับมันจะเป็นเล่มที่สรุปรวมพวก character ของ Marvel ที่เคยออกเป็น Lego ในชุดต่างๆเนี่ยมาให้เราดูนะครับผมต้องบอกว่าหนังสือที่เป็นทรงสไตล์แบบนี้นะครับของ Marvel เนี่ยออกมาน้อยมากๆจริงๆนี่น่าจะเป็นเล่มที่สองเองมั้งที่ออกมาถ้าไม่นับพวก magazine ที่แบบมันไม่เข้าบ้านเรานะครับถ้า magazine มันออกมาหลายเล่มแล้วแหละที่มันแถมพวก foil pack นะครับแต่ว่าไอ้เล่มเนี่ยแบบเนี้ยมันเพิ่งออกเล่มที่สองเองนะครับซึ่งถ้าใครเป็นสาย Harry Potter หรือว่าสายอ่า Star Wars เนี่ยก็จะพอรู้ดีว่าไอ้หนังสือแบบนี้คือออกมาเยอะมากส่วนเหตุผลที่ประทับใจนะครับอ่ะโอเคเราก็เป็นแฟน Marvel แหละนะครับแล้วก็เป็นเล่มที่รวบรวมไว้ได้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นทรงอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมเออก็ทำออกมาได้โอเคนะครับสวยดีแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเล่มนี้ก็จะได้ตัว minifig Exclusive นะครับรอบนี้เนี่ยที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวกัปตันอเมริกาที่เป็นแซมวิลสันนะครับถือว่าต้อนรับกับหนังที่จะเข้าปีหน้าเลยส่วนถ้าใครถามว่าแล้วมันแตกต่างจากตัวเก่ายังไงตัวเก่าที่เคยออกเป็นเวอร์ชันซองสุ่มเมื่อนานมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ detail ต่างๆเนี่ยตัวนั้นเนี่ย detail มันจะเยอะกว่านะครับผมแล้วก็ตัวนั้นมีปีกมาด้วยเนาะซึ่งถ้าใครนะฮะอยากให้ตัวนี้มีปีกเนี่ยก็ต้องไปเบิ้ลซองนั้นมาอีกซองหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปีกมาใส่นะฮะมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมคือที่ประทับใจนะฮะคือนอกจากที่เราจะได้ตัว minifig ที่เป็น Exclusive แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าแซมวิลสันในร่างของกัปตันอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะครับผมส่วนเรื่องหนังเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูกันอีกทีนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยสำหรับแฟนมาเวลที่ได้มีหนังสือแบบนี้ออกมาบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า happy มากๆนะครับผมแล้วก็เล่มนี้เนี่ยแอบหมดเร็วมากๆเหมือนกัน นะฮะก็ที่ประทับใจหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเล่มนี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สิบ เลโก้ที่ประทับใจเราในปีนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าจริงๆปีนี้เนี่ยผมเป็นปีที่ซื้อของสำหรับสะสมเล่นเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับมันจะไปหนักทางแบบอ่าซื้อของที่เป็นเอามาทำ MOC โชว์หรือว่าของที่ได้จากการไปเที่ยวทริปต่างๆเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ผมเนี่ยเดินทางโคตรจะเยอะเลยก็เป็นการดูสนุกๆกันละกันนะครับผมส่วนใครที่แบบเฮ้ยมีตัวไหนตรงกันบ้างเนี่ยก็ลองเอามาแชร์กันหรือใครมีตัวไหนที่ไม่เหมือนกับผมเนี่ยก็ลองเอามาแชร์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าเอ้ยผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนั้นอะไรอย่างนี้ นะครับผมก็ขอ recap เล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับเป็นปีที่ Yellowhead เนี่ยมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถือว่าก้าวกระโดดนะ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศไป explore Lego ในมุมต่างๆ ที่แบบมาเราไม่เคยเจอนะครับ อย่างต้นปีนะครับก็ได้ไป Legoland Japan เนาะแล้วก็ได้นอนที่โรงแรม Lego ครั้งแรกด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ Japan Brick Fest นะครับซึ่งเป็น Brick Fest ที่เป็นต่างประเทศครั้งแรกนะครับ นี่ก็โอ้โหมันสนุกประทับใจมากๆ แล้วก็ได้ไปนั่งคุยกับพี่แอมแปร์นะครับ คนไทยที่เคยไปแข่งรายการ Lego Master ด้วยครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็จะมีคลิปตามมาเหมือนกันนะครับผม หรือว่าจะเป็นการที่ได้ไปดูพวก Exhibition เจ๋งๆนะครับของ Brickman ที่ออสเตรเลียเนี่ย ซึ่งก็เป็นออสเตรเลียครั้งแรกอีกเหมือนกัน หรือได้ไปเจอร้าน Brick Resale ที่เป็นร้านสไตล์มือสองแบบคุยเองได้อะไรเงี้ยที่บ้านเราไม่มีนะฮะหรือแบบได้ไปเจอเฮ้ยเลโก้ shop ที่แบบใหญ่มากๆมี สอง ชั้นที่ซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแบบไปเจอนิทรรศการที่เป็นเลโก้ art แบบ art จัดๆเลยของคุณนาธานสวยาที่สิงคโปร์อะไรแบบนี้นะครับ คือปีนี้เนี่ยได้เดินทางเยอะมากๆ แล้วก็อีกหนึ่ง Exhibition จาก ดอส วัยรุ่นต่อเลโก้ช่องเพื่อนบ้านของเรานะครับผม รวมถึงงาน Thailand Brick Fest เองเนี่ย ปีนี้ก็คือบูธใหญ่ขึ้นมีสปอนเซอร์ที่แบบให้ของมาแจก แล้วก็มีคนมาหาที่บูธเนี่ยเยอะขึ้นมากๆ นี่ก็แบบเซอร์ไพรส์มากๆเหมือนกัน รวมถึงปีนี้เนี่ยนอกจากการเป็นคนเล่นแล้วเนี่ย ก็ยังแบบเออได้จัดงานเองถึง สอง งานด้วยนะครับ ก็คืองาน Mini Brick Show นะครับ ซึ่งมีคลิป on ไปแล้วนะฮะ แล้วก็อีกงานหนึ่งที่เดี๋ยวคลิปจะตามมาก็คือ Snow Brick Show นะครับ ที่เป็นธีมคริสต์มาสที่จัดช่วงปลายปีนะครับผม ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยปีที่ผ่านมาเนี่ย Yellowhead เติบโตขึ้นมากๆ เรามีชาวหัวเหลือง เรามีคนติดตามเยอะขึ้นก็แบบเฮ้ยขอบคุณมากๆเลย ปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่ แล้วที่ช่องเราทำมานะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะคลิปที่ on เนี่ยก็น่าจะใกล้ สี่พัน sub แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณแบบขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆที่ติดตามกัน ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนอย่างเป็นทางการทีนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ อาจจะช้ากว่าคนอื่นไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคน เป็นปีที่ได้เจอเรื่องสนุกๆ ได้เจอเรื่องใหม่ๆนะครับ แล้วก็รวมถึงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้อัปเดตกันนะฮะว่าจะมีอะไรสนุกๆในปี สองพันยี่สิบห้า ยังไงอีกบ้างนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ใครมีอะไรอยากพูดคุย คอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่ามาทักคุยในเพจก็ได้นะครับผม ก็ผมจะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์ แต่ถ้าคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยบางทีอาจจะระบบมันไม่ได้เด้งโชว์ขึ้นมานะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับผม บ๊ายบาย